ก็กดไว้ให้ได้แล้ว
จะขึ้นเรือลำนี้
นู่นเขาขึ้นเบอร์ 4เลย
นี่เรือวาสีเบอร์ 4เราจะขึ้นเรือนี้เรือนี้
ไป เบอร์ 4ไปเบอร์ 4
เรือนี้เรือนี้เรือนี้
เอ้า ของใครแม็กใคร
ของเขาไปแล้วครับ
อ๋อมันแล้วเหรอ
เลยไม่กล้าเก็บ
<laughs>
เราจะขึ้นตัวนี้
นะเดี๋ยวพ่อขึ้นก่อนลูก พ่อขึ้นก่อน เดี๋ยวพ่อ
โอ้
จะได้ไปรับ
พ่อขึ้นก่อนนะจ๊ะ หนูขอปั่นด้วยนะ
เอาน้องเดี๋ยวเอาให้น้องไปนั่งตรงกลางเด้อ
ค่ะ ไอ้อุ่นนั่งตรงกลางนะ
ดูนั่งวันนี้ นั่งที่นั่งสำรองลูก
เราจะนั่งตรงนี้
นี่นั่งตรงโน้น
นี่พ่อนั่งตรงนี้น้องนั่งตรงนี้อันนี้คืออะไร
พี่ถ่าย อันนี้เลี้ยวลูกเลี้ยว เดี๋ยวให้อุ่นเป็นคนเลี้ยว
ไออุ่นเลี้ยวไออุ่นจะไปไหนอุ่นก็เลี้ยวเลยนะ
เอาให้เป็นถ่ายสิ
นี่ไออุ่นเลี้ยวโอ้เราไปนู่นกันน้องไออุ่นจะไปไหนเราดีที่
อุ่นเอาแบบเร็วๆหรือแบบช้าๆ
เร็วเร็ว
เอาเร็วๆเลยเหรอ
วิอันนี้เป่าแบบปั่นง่ายมากเลยพ่อ
มา พี่มา
นะคะ ถ่ายหนูด้วยนะบี
อ้าวทำมือทำเรือ
โน่นโน่นไปดูโน่นไปโน่น
เอาไอ้อุ่นเลี้ยวไปไหน
เฮ้ยพ่อจะไออุ่นจะไปไหน
<laughs>
นั่นมาเรือกลับเรือถอยหลัง
ไม่ต้องกลับไม่ต้องไปถอยหรอกลูกไม่ต้องถอยหรอกไปเลยให้อุ่นเลี้ยว อุ่นเลี้ยวสิลูก
อุ่นเลี้ยวไปนู่น
เอาไปก่อนเลี้ยวไปก่อนไม่เป็นไร
ไปหัก
เลี้ยวไปก่อน
อย่าเพิ่งถอยนะ ถอยยัง
เอาตรง
ตรงเลย กัปตันเรือนะเนี่ย ไออุ่นเป็นคนกัปตันเรือ กัปตันเรือขับหรือไม่ขับ
อุ่นไปทางนู้นเลยลูกเปลี่ยนเลี้ยวไปนู่น
ไปตรงนั้นเหรอไออุ่นไปกัปตัน
ถ้าเลี้ยวนู่นถ้าเลี้ยวตรงนู้นต้องเลี้ยวถ้าไปขวาต้องเลี้ยวซ้ายลูกต้องไปขวาต้องเลี้ยวซ้ายถ้าไปซ้ายต้องเลี้ยวขวา
ขับต่อไออุ่นปั่นไหมล่ะ ไม่ มันปั่นง่าย ไม่ปั่น
ตรงตรง
ตรงเลย
ตรง ตรง
จะไปชนไหมน่ะ
อ้าวทำไมไม่ไปตรง
เอาไออุ่นอย่าตา
ถ้าไปซ้ายต้องเลี้ยวขวาไปขวาต้องเลี้ยวซ้ายลูก <laughs> ไม่ไปไหนเลยอ่ะอุ่นขับเรือไม่ไปไหนเลย <laughs> อุ่นขับเรือไม่ไปไหนเลยอ่ะ ถ้าไปซ้ายต้องเลี้ยวขวาถ้าไปขวาต้องเลี้ยวซ้าย
ตรง
ไปเที่ยวเกาะ ไปเที่ยวเกาะแล้ว
ไปตรงนู้น
ไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ตรงไปตรงไปตรงตรง นั่นแหละ
ตรงอย่าเลี้ยวนะตรงนะ เย็นน่ะ
โอ้ลมเย็นสบายเลยอ่ะ
โอ้ยตากแดด
อ้าวมองกล้องหน่อยอุ่นมองกล้องหน่อยพี่มองกล้องหน่อย
ปั่นปั่นปั่นเอ็มเป็นคนปั่น มาเที่ยววันนี้นะอย่าลืมมาเที่ยวนี้นะ